ค่ะสำหรับกินเที่ยวสไตล์บ้านๆคลิปนี้นะคะ เรามีเมนูข้าวมานำเสนอนะคะ เราจะทำข้าว Risotto กันนะคะ วันนี้ Risotto กับกุ้งแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จัก Risotto ค่อนข้างจะหุงใช้เวลานานนิดนึงค่ะก็ทีอาจจะไม่คุ้นลิ้นคนไทย เพราะว่าข้าวมันจะไม่นิ่มเหมือนของข้าวหอมมะลิบ้านเรานะคะ ส่วนมากจะไม่คุ้นลิ้นกัน แต่ว่าถ้าเจอร้านที่ทำอร่อยอร่อยก็จะไม่เลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันจะได้รสชาติกลมกล่อมนะคะส่วนผสมหลักของเราก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ หน่อไม้อันนี้ต้องปอกก่อนนะคะ เพราะว่าเปลือกจะแข็งมาก แล้วก็จะเหนียว มีพาสลีย์ มีหอมแดงหนึ่งหัว กระเทียมหนึ่งกลีบนะคะ มีเนย เกลือค่ะนะคะ คือข้าว Risotto นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์อาโบริโอนี้เราจะใช้เปลือกมะนาวนะคะ เป็นมะนาวเหลืองนะคะ ขูดฝอยนะคะ ก็จะมีไวน์ขาว มีกุ้ง พริกไทย น้ำมันมะกอก แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มันจะไม่เหมือนหน่อไม้สีเขียวค่ะ ถ้าสีเขียวเราไม่จำเป็นต้องปอก ไม่เป็นต้องปอกลอกมันนะ แต่ว่าสีขาวมันต้องปอกนิดนึง เพราะว่าเปลือกเขาจะแข็งแล้วก็หนา หน่อไม้ฝรั่งนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อถ้าเป็นฤดูนี้จะเป็นฤดูของหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ถ้าเราไปซื้อตามห้างซูเปอร์มาร์ทนี่เขาจะมีเครื่องไว้บริการนะคะ เครื่องปอกไว้บริการด้วยนะคะ ตาม
เรียบร้อยแล้วนะคะหน่อไม้ฝรั่งของเรา พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นจัดการหอมนะคะ หอมแล้วก็กระเทียม
ตอนที่เราใช้หุงผสมใส่ไปในข้าวค่ะ ก็จะอุ่นให้มันร้อนๆไว้นิดนึงสำหรับหม้อนี้เราจะใช้หุงข้าว Risotto นะคะ ไม่รู้ว่าคงไม่ใช่หุงค่ะ เป็นผัดซะมากกว่านะ ก็ ที่เหลือเราเอาไว้ผัดกุ้งแล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่ง พอหอมเริ่มใสนะคะ เริ่มใส เริ่มได้กลิ่น แล้วก็เราก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าว Risotto ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เติมไวน์ขาวลงไปเลยค่ะ หอมมาก เติมน้ำสต๊อกนะคะ ค่อยๆเติมไปทีละนิดนะคะ น้ำสต๊อก แล้วก็คนไปถ้าเกิดข้าวมันเริ่มเหนียว มันเริ่มจะน้ำจะแห้งก็เติม น้ำสต๊อกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คนไป คนไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำเริ่มแห้งแล้วก็เติมน้ำสต๊อกไปค่ะ ค่อนข้างจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะสำหรับการทำ Risotto นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกุ้งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะผัด เอากุ้งลงไปผัดกับ เนยแล้วก็ใส่หอมลงไปก่อนเลยค่ะ ข้าว Risotto นี่จะมีปริมาณแป้งในตัวเยอะมากนะคะ จะดูดน้ำเร็วมาก เนี่ยเริ่มพองขึ้นมาแล้วค่ะ จากตอนแรกมีนิดเดียวนะคะ เติมน้ำสต๊อก เริ่มร้อนแล้ว เติมกระเทียมลงไปค่ะ ลืมบอกส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งไป อันนี้ค่ะ นี่คือหญ้าฝรั่นนะคะ เราจะใช้ใส่ในข้าว Risotto จะให้รสชาติดีมากเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ จริงแล้วต้องใส่ตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะคะ แต่ว่าลืม น้ำเริ่มแห้งก็เติมน้ำสต๊อกนะคะ พริกไทยนะคะ เกลือค่ะ เดี๋ยวพอกุ้งได้ที่แล้วนะคะ เราเติมเนยลงไปนะคะ ตามขั้นตอนสุดท้าย พักขึ้นได้เลยนะคะ หลังจากนั้น ก็นี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งต่อนะคะ
อย่าลืมคนข้าวนะคะ
น้ำซุป ผัดหน่อไม้ พอได้ที่สักพักหนึ่งนะคะ เราก็เติมน้ำซุปลงไปนะคะ เติมน้ำซุปลงไปในหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ของเราก็ส่วนของข้าวก็ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใส่เนยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ ส่วนมากคนไทยจะเห็นบางคนบอกว่าไม่ชอบกิน เพราะว่ามันเหมือนข้าวไม่สุกอะค่ะ มันจะเคี้ยวกรุบๆอะแต่อันนี้จะเป็นสไตล์ของคนอิตาลีนะคะ สังเกตเวลาเราไปตามร้านอาหารอิตาลีเราสั่งพวกสปาเกตตี้หรือว่าพาสต้านี่เขาจะลวกไม่ค่อยจะนิ่มเท่าไหร่ จะเคี้ยวกรุบๆมันๆนะข้างในจะแข็งๆนั่นคือสไตล์ของเขา แต่ถ้าไปเจอร้านที่ทำไม่อร่อยก็คือเข็ดไปเลยนะคะ เมนูนี้ ยิ่งบางร้านจะใส่พวกชีสพวกอะไรเยอะไป มันจะ กลิ่นแรง มันจะไม่อร่อย สูตรนี้จะไม่ใส่ชีสนะคะ มะนาวนะคะ มะนาวลูกสีเหลืองอะค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในนี้ด้วย สำหรับน้ำอันนี้ค่ะ น้ำที่เรามาผัดกุ้งเสร็จแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งเสร็จเนี่ย แล้วก็ตามด้วย พริกไทย เกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ หน้าตา Risotto อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่าอร่อยค่ะ ลองทำกินกันดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ Risotto ของเรา นี่ค่ะ อร่อยมากเลย ดูนะคะ อร่อยมาก หน่อไม้ฝรั่งค่ะ